คุณเจถ้าสนใจทางตัวทำเป็น Stock Photo เนี่ย ผมว่าต้องรีบแล้วนะ
ไปทางตัว
ต้องรีบ
ทำเป็น stock photo
ทำโอ้โทษที ต้องรีบทำครับคุณเจตหมายถึงว่า เหมือนพูดถึงตลาด ตรงนี้ก่อนมัน จะบอกว่าเป็นขาลงก็ไม่ใช่ไม่ใช่ขาลงหรอก แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนกระแส คนกระโดดเข้ามาทำอ่ะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับคุณเจต เยอะขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เหมือนตัวเว็บสต็อกต่างๆเนี่ยเขาก็มีการปรับตัวนะครับเอางี้ผมแชร์ให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ย คือผมมาทำอยู่เนาะแต่ว่าไม่ได้ส่งภาพมานานมากแล้วนานๆจะส่งทีเพราะว่า หลังๆไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ เมื่อก่อนผมขายภาพ โอเคเอาแบบนี้เลยผมจำไม่ได้หลักๆอะผมมาขายวิดีโอเมื่อก่อนผมขายวิดีโอตัวหนึ่งเนี่ย มีแบบ ไปถึง30เหรียญนะ ต่อหนึ่งดาวน์โหลดนะครับวิดีโอ อย่างถูกๆเนี่ยมี10เหรียญ รูปภาพเนี่ยโหลดกันทีเนี่ยได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเหรียญ กว่าๆผมไม่แน่ใจนะช่วงนั้นเนาะ แต่ตอนนี้ทุกวันนี้ผมไม่ได้ส่งภาพเนาะไม่ส่งภาพเพิ่มแล้ว เรียกว่านานๆส่งทีดีกว่าไม่ถึงขนาดไม่ส่งขนาดนั้นก็ พอเวลาผมทำงานลูกค้าเดี๋ยวค่อยเล่าวิธีการให้ฟังตอนนี้นะต่อหนึ่งรูปนะโหลดนะ 0.1 0.0.10 เนาะ 0.25 0.33 มันเทียบกับสมัยก่อนแบบโหราคามันแบบ drop ลงมาเยอะเลย ผมเลยพยายามนี่ที่ผมแบบพยายามจะหาคำพูด อธิบายมันเนาะมันไม่ใช่ตลาดขาลงเนาะมันน่าจะเป็นตลาดขาขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่ามันขึ้นมาทั้งตลาดแล้วก็ขึ้นไปทั้งจำนวนคนที่เข้ามาทำตรงนี้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยถือเป็นตลาดขนาดใหญ่ของเว็บสต็อกเลยนะ ของเว็บสต็อกเลยนะโดยเฉพาะตัว ยุคนั้นก็คือเป็นยุค iStock iStock เนี่ยเข้าถึงยากคนต้องมีฝีมือจริงๆ Shutterstock เนี่ยเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยถือเป็นตลาด เรียกว่าหมายถึงว่าคนส่งอ่ะที่เป็นคนไทยอ่ะส่งให้เว็บ Shutterstock คือเยอะ ค่อนข้างเยอะเลย เว็บที่น่าสนใจตอนนี้ก็ iStock เนาะ iStock Photo Shutterstock iStock เข้ายากหน่อยพูดถึงแบบที่ พอจะเข้าได้ไม่ยากมากนะก็คือเป็น Shutterstock Adobe Stock นะครับเว็บอื่นๆก็มีแหละผมไม่แน่ใจว่าแต่ทุกวันนี้ผมแบบ ด้วยความที่มันเป็นเว็บเล็กเนาะแล้วก็ ไม่ค่อยมีผล ตอบรับ กลับมาสำหรับผม ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำไม่ว่าจะเป็นพวก Fortoria หรืออะไรพวกนี้เนาะจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้หลักๆอ่ะ ที่ผมยังพยายามอัพอยู่เรื่อยๆ ก็จะเป็นตัว Shutterstock กับ Adobe Stock นะครับ 2 ตัวนี้ ก็เลยบอกคุณเจตว่า จริงๆอ่ะ ถ้าคิดจะทำเอา Shutterstock เนี่ยเป็นอาชีพวัยเกษียณอ่ะจริงๆแล้ว มันต้องกลับความคิดอีกนิดนึง ต้องทำให้มันเป็นรายได้วัยเกษียณ แต่มันต้องเริ่มลงมือทำแต่ตอนนี้เลยครับ คิดง่ายๆอ่ะ อีกกี่ปีคุณเจตเกษียณน่ะคิดง่ายๆเอาแค่ว่าวันนี้ลองตั้งเป้าว่าส่งแบบเอาง่ายๆนะวันละ1ภาพ ส่งภาพไปให้ได้วันละ1ภาพ ไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วเขาตอบรับเลยนะบางทีเขาใช้เวลานานแต่ไม่ต้องสนใจสนใจว่าส่งเข้าไปวันละ1ภาพก่อน ปีหนึ่งคุณเจตก็มี300กว่าภาพอ่ะ365ภาพ366ภาพในพอร์ต นะครับ ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีคุณเจตจะเกษียณนะ ใช่ไหมอีก5ปี ก็365คูณ5สมมุติ10ปี365คูณ10ก็เป็น 3,000 ใช่ไหมครับ 3,000 กว่า 3,000 กว่าภาพในพอร์ต แล้วก็เกษียณแล้วเราก็เอา 3,000 กว่าภาพที่มันอยู่ในพอร์ตแล้วเป็นตัวตั้งต้น แล้วก็ไปต่อ นึกออกไหม แต่ว่าสมมติถ้าคิดว่าจะฝึกเอาไปแล้วก็ซ้อมฝีมือหรือว่ารอเกษียณแล้วค่อยทำแบบจริงๆจังผมว่ามันช้าไปเอาจริง รายได้ของ Shutterstock อ่ะมันมองเป็น passive income ได้เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องเริ่มเลยเพื่อให้ชีวิตในวัยเกษียณนะมันโอเคขึ้น มีรายได้มีช่องทางของรายได้เข้ามา เนาะ เขาเคยมีคนพูดถึงตัวอัตราส่วนของ เขาเรียกว่าอัตราส่วนของรายได้กับจำนวนรูปภาพนะ ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าสมมติเดี๋ยว พูดไปก่อนมันประมาณนี้แหละ บวกลบเยอะหน่อย ก็สมมุติว่ามีพอร์ต มีภาพในพอร์ต10,000ภาพ จะมีรายได้ต่อเดือน10เหรียญ50เหรียญอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขาจะมีหมายถึงว่าสมมุติว่าอย่างนี้กันถ้ามีภาพในพอร์ตสมมุตินะสมมุติถ้ามีภาพในพอร์ต10,000ภาพ จะ มีรายได้ต่อเดือน สมมุติ100เหรียญสมมุติ ให้เป็นตัวเลขที่จำง่ายสมมุติเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าต่อเดือนอ่ะเราอยากได้เราให้อยากมีรายได้แบบ200เหรียญเราก็ต้องมีภาพ 20,000 ภาพในพอร์ต เราก็จะได้มีรายได้200เหรียญนึกออกปะมันเป็นค่าเฉลี่ยถ้าอยากได้เดือนละ300เหรียญก็ต้องมี 30,000 40,000 50,000 ตัวรายได้ก็เพิ่มไปเรื่อยๆนี่คือค่าแต่ค่าเฉลี่ยไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ผมแค่สมมุติว่าเขาเคยมีคนกำหนดแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราเข้าไปดูหาข้อมูลมันเป็นอย่างนั้นจริงทำได้ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับคุณเจต ถ้าคิดจะทำเป็นภาพขายภาพต้องทำเลยต้องทำเลย เนาะ ครับขอบครับขอบคุณเจตผมอยากให้คุณเจต ได้ตามที่คุณเจตวางไว้เออ เพราะว่าคือผมก็ทำอยู่ผมทำอยู่ผมเลยสามารถตอบคุณเจตได้พอได้ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้ส่งไปเออแต่ว่าโอเคเมื่อกี้ผมเล่าค้างไว้แล้วผมเอาภาพที่ไหนส่งไปใช่ไหมเนื่องจากว่าผมทำงาน ถ่ายภาพอยู่แล้ว เวลาที่ผมถ่าย ภาพให้ลูกค้านะครับ ผมจะมีวิธีการถ่าย เพื่อทำสต็อกไปด้วยคุณเจนนึกภาพออกไหม เช่นสมมุติว่า ผลิตภัณฑ์ลูกค้าเป็นครีมกันแดดยี่ห้อหนึ่ง ผมถ่ายเสร็จผมก็คิดว่าเฮ้ย อย่างน้อยๆ สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของแสง mood and tone แล้วก็ prop ผมจะขายภาพที่มันเขาเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับครีมกันแดดเหมือนกัน เข้าไปในเว็บ Shutterstock ผมจะมีพวกผลิตภัณฑ์เปล่าครับ ไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผมมีหรือเปล่า เออ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูแป๊บนึงนะ ไป พวก mock up สินค้าเนี่ยแหละ เออ เป็นพวกแบบขายที่เขาขายพวกบรรจุภัณฑ์ พวก cosmetic ต่างๆ เป็นอันนี้ผมไปหยิบมาแค่ 2 ชิ้นเนาะให้ดูที่มันเป็นเหมือนเป็นขวดเป็นกระปุก เป็นหลอดมีหมดเลยนะ ซื้อมาอ่ะสมมุติว่าผมเล่าต่อพอผมถ่าย สินค้าที่เกี่ยวกับสมมุติว่า พวกครีมกันแดดเนาะผมก็ไปต่อไปพอผมถ่ายลูกค้าเสร็จ ผมก็แค่เอาของลูกค้าออก แล้วผมก็ไปเอาหลอดเปล่าๆที่เป็นลักษณะเหมือนหลอดครีมกันแดดแหละสีขาวๆมาวางแทนที่แล้วผมก็ขายต่อ ก็แค่ถ่ายเพิ่มไป นึกภาพไหมเออพอถ่ายไปผมก็จะได้ภาพนั้นไปขาย นี่แหละมันเป็นการต่อยอดของผมมันเป็นการต่อยอดคือผมมาถ่ายภาพอยู่แล้ว ถ่ายภาพลูกค้าอยู่แล้ว แล้วผมก็แค่ หาวิธีนะครับ รอจังหวะไหนใช่สิคือด้วยความที่ผมทำมาพักหนึ่งแล้วด้วยแหละไม่จะเรียกว่าทำมานานก็นานจริงแหละ แต่ว่าหมายถึงว่าระยะเวลานาน แต่ว่าทำไม่ได้นาน <laughs> ถูกไหม ระยะเวลาที่ทำมานานมามากแล้วเอออะไรอย่างนี้ ผมก็พอจะเข้าใจว่าภาพไหนที่แบบ ที่เขาต้องการหรือว่า ปกติเขาโหลดภาพไหนกันบ่อยๆเอออันนี้ผมก็ยกตัวอย่างเนาะผมก็ทำเป็นแบบเป็นภาพ สุดท้ายผมจะได้ภาพสต็อกมาที่เป็นภาพลักษณะของเป็นหลอดครีมกันแดด แต่ว่าเป็นหลอดขาวๆเปล่าๆเออ คนซื้อไปก็จะเป็นพวก คนซื้อภาพผมพวกนี้จะเป็นพวกดีไซเนอร์ นึกออกไหมครับ เป็นดีไซเนอร์หรือเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ตามแต่ที่ต้องการที่เขามีหลอดสินค้าเป็นแบบเนี้ย เออเพื่อเขาจะเอาไป retouch ใน Photoshop ไปแปะฉลากไปเปลี่ยนสีหลอดไปทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ของเขาอีกทีหนึ่ง นึกออกไหมซึ่งคนที่เขาซื้อไปเพราะเขาไม่ต้องการถ่าย อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายคือเราต้องรู้ว่าภาพที่เราจะซื้อเอ้ยภาพที่เราทำอะใครจะซื้อ เนาะอันนี้เป็นวิธีการ โอเคพูดมาผมขอพูดถึงคุณเจตอันนี้ผมพยายามจะ <laughs> บอกให้คุณเจตไปทำเดี๋ยวนี้ วันหยุดยาว3 วันเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีพอดีเลยคุณเจตวันหยุดยาว คุณเจตไปเริ่มทำเลยดีกว่า ไปเริ่มทำเลย ภาพที่ ส่งง่ายและขายง่ายเลยก็คือ ภาพ background สีขาวเดี๋ยวผมเปิดภาพหนึ่งให้ดู โอเค คุณเจตยังอยู่เนาะ นี่เป็นภาพตัวอย่างนะครับ นี่ เป็นภาพ ผมถ่าย moka pot นะครับบนฉากขาว ภาพนี้ผมว่าเป็นภาพ ที่ขายดีระดับหนึ่งเลยแหละ หมายถึงว่าเนี่ยผมก็ขายได้แค่นี้แหละเนี่ยคุณเจต124โหลด70เหรียญ เนี่ยครับภาพตัวอย่างอันนี้เป็นภาพที่ขายดีไม่ใช่เป็นภาพที่ขายง่ายดีกว่าอย่าใช้คำว่าขายดีเลยขายง่ายก็คือถ่ายภาพสินค้าบนฉากขาวนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวผมได้มา70เหรียญ124โหลด อันนี้เป็นตัวอย่างของภาพถ่าย ที่ขายง่ายเนาะ ประมาณนี้ ผมมีภาพไม่เยอะนะเนี่ยเห็นไหมผมมีภาพอยู่แค่ข้างบนสุด946ภาพเองไม่เยอะ ไม่เยอะเลย แต่ว่าถ้าเราจับคือเมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าให้ทำเป็นหมื่นเลยใช่ไหม <laughs> ผมทำแค่นี้แหละเนี่ยเห็นไหมอันนี้ภาพคอร์สที่ผมทำเป็นวิดีโอคอร์สผมก็เอามา retouch คือเขาเป็นแบรนด์ไม่ได้เนาะเพิ่งมีโหลดไปเนาะ มันเป็นแบรนด์ไม่ได้นะผมก็มา retouch เอาโลโก้ออก retouch โลโก้ออกก็สามารถอัพขายได้แหละ ผมมีภาพอยู่แค่นี้เอง900กว่าภาพ เนาะ ไม่เคยเข้ามาดูอันนี้นานมากแล้วนะเนี่ย เนาะสิ่งแรกที่ผมจะบอกคุณเจตว่าไปทำเลยครับ ใช้วันหยุด3 วันนี้แหละ ก็โอเคคุณเจตผมอยากให้คุณเจตเริ่มต้นโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะก็คือถ่ายภาพไป หลายๆภาพเลย กับวันหยุดนี้นะครับถ่ายไปเลย ถ่ายแต่ว่าอยากตั้งเอาจะกำหนดแนวคิดให้คุณเจตคิดนิดนึงว่าคุณเจตจะต้องคิดว่าจะต้องเดาออกให้ได้ว่าภาพที่คุณเจตถ่ายไปภาพนั้นน่ะเอาไป ไม่ใช่ ใครจะเป็นคนซื้อ สมมติว่าไม่รู้คุณเจตอยู่บ้านหรือคุณเจตได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ยอยู่บ้านก็ได้ อยู่บ้านก็ไปเอาง่ายสุดเลยคุณเจตกินกาแฟไหมอ่ะ ชงกาแฟแก้วหนึ่งแก้วไม่ต้องสวยก็ได้แต่เป็นแก้วแบบถ้าผมแน่ก็เป็นแก้วเรียบๆสีขาวล้วนสีดำล้วนอย่างเงี้ยครับ ตั้งอยู่บนโต๊ะ ภาพ delay ใช่ไหมโอเค ไม่ละดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมคงต้องจบการไลฟ์แล้วเพราะว่า ผมมีปัญหาเรื่องเครื่องอยู่ที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเลยคือวันนี้มันทำงานเยอะแล้วเครื่องมันร้อน เครื่องมันร้อนมากโอเคเดี๋ยวผมเล่าคุณเจศเสาร์อาทิตย์นี้ไปทำอย่างที่ผมว่าเนาะชงกาแฟสักแก้วหนึ่งใส่แก้วเรียบๆนะครับ แล้วก็ โอเคขอบคุณมากครับดีเลยเดี๋ยว ผมเล่าต่อให้จบก่อนเนาะ ชงกาแฟใส่แก้วหนึ่งแก้วเรียบๆก็ได้ครับแล้วก็ไปตั้งอยู่ในบรรยากาศที่เคลียร์ๆหน่อยถ้าเกิดว่าง่ายสุดอย่างที่ผมบอกก็ถ่ายฉากขาวนะครับถ้าอยากมีบรรยากาศก็อาจจะไปถ่ายหน้าบ้านให้มันเห็นเป็นฉากหน้าบ้านมีสีเขียวๆไหมมีลักษณะของสวนไหมหรืออะไรพวกนี้ก็แต่ว่ากดให้มันเบลอหน่อยนะไม่ต้องเห็นชัดใช้รูปแสงกว้างๆโฟกัสที่แก้วให้ชัดแล้วให้บรรยากาศข้างหลังมันเบลอนะครับก็สามารถขายได้แล้วอย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าภาพนั้นคนที่ซื้อไปก็จะเป็น อาจจะเป็นร้านกาแฟก็ได้นะคือเขาไม่อยากถ่ายภาพอ่ะเขาก็จะซื้อภาพคุณไปทำเมนูไปหรือว่าไปตกแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะผมยกตัวอย่างง่ายๆ โอเคก็ คุณเจต เจตที่ผม เล่าไปเมื่อกี้เนาะ ว่าจะใช้แนวคิดยังไงในการถ่ายภาพเป็นภาพเป็นเรียกว่าภาพสต็อกเนาะ เราเรียกว่า stock photo คนที่ ไม่ถามผมก็เล่าไปเรื่อยนะ <laughs> โอเค คนที่มาซื้อภาพ stock photo อะครับ เอางี้ดีกว่า ก่อนที่จะไปพูดถึง ว่าเราจะขายใคร เราต้องรู้ก่อนว่าเว็บ เขาทำการตลาดกับใคร เว็บ Shutterstock เนี่ย เอา Shutterstock ก่อน เขาก็ไปทำการตลาด กับพวกดีไซเนอร์ กับพวกดีไซเนอร์ เขาเข้าไปดิวกับพวกบริษัท อันนี้เป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ ต่อหนึ่งดาวน์โหลดมันน้อย คือต้องบอกว่าคือดาวน์โหลดใหญ่ๆมันยังมีอยู่ครับมันยังมีอยู่ทุกวันนี้ก็ยังมีคนถูกโหลดใหญ่ๆอยู่ ล่าสุดผมเข้าอยู่ในกลุ่มเนี่ยโหลดเป็น100เหรียญก็มีนะมันมีแต่เพียงแต่ว่า ตลาดที่ชัตเตอร์เข้าไปทำมันคือเขาเข้าไปทำกับบริษัทนะครับ คือเขาไปขายเป็นแพ็กเกจอ่ะ1เดือนโหลดได้กี่ร้อยภาพเนาะถ้าคุณซื้อรายปีราคามันจะถูกลงนะแล้วคุณก็โหลดกระจายเลยเป็นงั้น ตอนนี้ผมอยู่บริษัทเก่าเขาก็บริษัทเก่าผมก็ซื้อแบบนั้น หูย เดือนหนึ่งนี่โหลดแบบเอาเป็นว่าโหลดยังไงก็ไม่เคยโหลดได้ตามสิทธิ์อะ ถึงขั้นที่ว่า เราจะมีการกำหนดแล้วว่าอาทิตย์สุดท้ายของเดือนทุกคนจะต้องมานั่ง ช่วยกัน หนึ่งไม่ใช่วันสุดท้ายนะอาทิตย์สุดท้ายเลยที่ ในทุกๆวันก่อนจะถึงสิ้นเดือนอ่ะ5วันจะต้องมานั่งช่วยกันโหลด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 เพื่อให้มันครบสิทธิ์ไม่นั้นมันเสียดายซื้อไปแล้ว แล้วนึกภาพดิว่า นั่นแหละ เป็นเหตุผลที่ทำให้สมมุติเขามาโหลดภาพเรา แล้วภาพเราก็จะเป็นราคาที่รายได้ที่เราจะได้มันน้อยเพราะว่าคือชัตเตอร์เขาไปขาย เขาไปขายแพ็กเกจการซื้อรูปกับบริษัท เป็นรายเดือนรายปีด้วยราคาที่ถูกเขาก็จะเท่ากับว่าเขาก็จะได้ภาพไปเยอะ จ่ายน้อยถูกไหมพอจ่ายน้อยจำนวนภาพเยอะภาพราคาเขาจะถูกซอยมาที่เจ้าของภาพน้อย แต่คนที่โหลดเยอะหมายถึงว่า สมมุติผมเป็นร้านค้าก็ได้พูดถึงร้านกาแฟผมเป็นร้านขายกาแฟแล้วผมอยาก ได้ภาพไปตกแต่งร้าน ผมโหลดแบบเป็นบุคคล ไม่ได้คือแน่นอนอ่ะ คนอย่างเงี้ยไม่สมัครรายเดือนรายปีเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เขาจะใช้แค่ตอนนี้ไปตกแต่งร้านกำลังทำร้านใหม่ เขาก็ซื้อเลย แพ็กเกจถูกสุดรู้สึกจะเป็นแบบ10ภาพ ต่อเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดนะคือผมไม่ได้เข้านาน10ภาพต่อเดือนก็คือเดือนหนึ่ง10ภาพโหลดเท่าไหร่ก็ได้หมายถึงว่าที่เขาต้องซื้อแบบนั้นเขาจะใช้ภาพเดียวก็ได้แต่ว่าเขาต้องซื้อแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นแพ็กเกจที่มันถูกที่สุด ซื้อไปแล้วก็โหลดภาพมา10ภาพหรือโหลดภาพเดียวอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละมันทำให้เขาอ่ะต้องจ่ายเงินมากกับจำนวนภาพที่ได้มันน้อย เห็นไหมต่างกับเมื่อกี้นะพอจ่ายมากภาพน้อย แสดงว่าราคาเฉลี่ยต่อภาพอ่ะมันก็สูง เปอร์เซ็นต์ที่มันตกมาถึงเราเราก็เลยได้มากขึ้น นะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าการโหลดใหญ่มันยังมีอยู่แต่ส่วนใหญ่มันจะโหลดเล็กเพราะว่า Shutterstock เขาไปทำตลาดแบบนั้นเพราะสุดท้ายคนที่ได้มากสุดคือ Shutterstock ถูกไหมครับเขาไปขายให้บริษัทซื้อเป็นรายปีรายปีก็จ่ายถูกอะแต่หมายถึงว่า Shutterstock ได้รายปีเป็นก้อนใหญ่ๆ ไปทีก็ได้เป็นก้อนได้เป็นก้อน นะเหมือนกันครับ Adobe Stock นะครับ ก็อันนี้ก็ ชัดเจนเลยรู้กันอยู่แล้วเขาก็ไปทำการตลาดกับดีไซเนอร์ สุดท้ายดีไซเนอร์ ที่ซื้อแต่ละคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในบริษัทละคือบริษัทซื้อแพ็กเกจแล้ว คือเวลาทำงานอันนี้ผมง่ายๆสมมติผมเป็นบุคคลนี่แหละ ผมที่ผมจะบอกว่าสุดท้ายแล้วกลุ่มลูกค้าเป็นใครเนาะผมใช้ Photoshop ถ้าจะหาภาพมันมีช่องในของโปรแกรม Photoshop เลยนะ ว่าสามารถ search ภาพหาตรงนี้ได้พอ search เข้าไปก็ มันก็จะลิงก์เข้าไปเป็น Adobe Stock แล้วเราก็สมมุติถ้าเราสมมุติถ้าผมซื้อมาผมก็กดโหลดมาผมก็จะได้ภาพมาแล้วก็มาทำงานต่อนี่ไงสุดท้ายอ่ะผมจะบอกว่าสุดท้ายคนซื้อภาพอ่ะ ส่วนใหญ่มันคือพวกดีไซเนอร์พวกบริษัทออกแบบ พอเราเข้าใจแล้วว่าคนซื้อภาพเราเป็นใครอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะทำงานได้ตรงโจทย์ตรงเป้ามากขึ้น อันนี้ถึงเป็นเหตุผลที่ผมอ่ะ เขียนคอร์ส โดยการเน้นเนื้อหาการถ่ายภาพแบบแสงเคลียร์อยู่ในคอร์สผมจะแทรกเรื่องนี้ไปเพราะสุดท้ายแล้วการถ่ายภาพแสงเคลียร์นั่นแหละคุณเจตเป็นสิ่งที่คุณเจตจะต้องเรียนรู้แล้วก็ เหมาะกับคุณเจตที่สุดเพราะว่าภาพถ่ายแสงเคลียร์เป็นภาพที่เหมาะกับการทำเป็นภาพสต็อก ง่ายๆอย่างผมอะผมจะโหลดภาพไปอะ ผมจะโหลดภาพ สมมุติผมจะโหลดภาพ กาแฟมา retouch ทำต่อในโปรแกรม ผมจะโหลดภาพที่มันแสงเคลียร์สว่างๆหรือผมจะโหลดภาพที่มันถ่ายแบบ art art แสงเข้าครึ่งหนึ่งครึ่งดำๆผมจะโหลดภาพแบบไหนมาใช้ ผมอาจจะโหลดภาพที่มันแบบเป็นแบบ dark dark มาใช้เหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่เราจะโหลดภาพแบบแสงเคลียร์เพราะว่าจะโหลดมาเพื่อมา retouch มาทำต่อนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นภาพแสงเคลียร์ถึงเป็นภาพที่นิยมแล้วก็ขายง่ายขายดีที่สุด ประมาณนี้ครับ